ดนตรีดี มีสไตล์ โดย นรินทร์ ชัยกาวิน
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ช่างแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างโดยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทย ด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคย พักจวบจนวันนี้ ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทย ด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการดนตรีดี มีสไตล์ทาง ที ไอ บี Radio นะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลานี้ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เวลาวันหยุดของหลายๆคนนะครับ เราก็จะมีเรื่องราวของบทเพลงดีๆ แล้วก็เรื่องราวของดนตรีมีสไตล์มาฝากกันนะครับ ผมนรินทร์ชัยกวินยังคงรับหน้าที่อยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้นะครับ และเรายังคงอยู่ในช่วงเวลาและก็บรรยากาศของการไว้อาลัยในการเสด็จสู่สวรรคาลัยขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยเราทุกคนนะครับและบทเพลงที่ผมได้เลือกนำมาเปิดรายการในวันนี้นะครับ เป็นบทเพลงของศิลปินจัสมินนะครับ ที่ได้ cover เพลงนี้ไว้นะครับ เพลงพระราชาผู้ทรงธรรมนะครับ และในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ฟังครับ เราก็จะเริ่มช่วงแรกของรายการด้วยช่วงของดนตรีสตอรี่ครับ
ช่วงดนตรีสตอรี่
ในช่วงของ ดนตรีสตอรี่สัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ฟังครับ เรา ยังคงอยู่กับคุณ ทัชชาปิยะวัฒนเมธานะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับเธอก็จะ มาบอกเล่าถึงเรื่องราวความชอบและก็ความประทับใจในบทเพลงที่ ถูกประพันธ์ขึ้น เพื่อ ไว้อาลัยแล้วก็ระลึกถึง ความดีงามขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้กับเราได้ฟังนะครับ เราจะไปพบกับเธอกันครับคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเก๋ทัชชาปิยวัฒนเมธา ในช่วงบอกเล่าความประทับใจในเพลงที่ชื่นชอบ นะคะ ก็ยังคงเป็นตอนพิเศษเกี่ยวกับเพลงแสดงความอาลัย แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้ดิฉันจะพูดถึง เพลงในกลุ่มแสดงความอาลัย เพลงที่ดิฉันชื่นชอบแล้วก็ประทับใจที่สุดก็คือเพลง รักในดวงใจนิรันดร์ โดย วงดนตรีสากลแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือวงซียูแบนด์
แววเสียงราดรำไห้ในยามค่ำสายฝนพรำแผ่นดินของเราพองเมื่ออาทิตย์อับแสงลาน้ำตานอง สายลมต้องแสงเทียนดับลับชั่วกาล
เพลงรักในดวงใจนิรันดร์ โดย วงดนตรีสากลแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือวงซียูแบนด์ประพันธ์คำร้องโดยนางสาวชนกพรพัวพัฒนกุล ส่วนทำนองเรียบเรียงและขับร้องโดยคุณแอม อัจฉริยาดุลยไพบูลย์ ผู้ประพันธ์ได้นำ รายชื่อบทเพลงพระราชนิพนธ์ ยี่สิบแปด บทเพลงมาร้อยเรียงกันเป็นเรื่องราวเดียวกันนะ เป็นบทกลอนทั้งหมด ห้า บท รายชื่อเพลงที่นำมาเรียบเรียง ได้แก่ หนึ่ง แว่ว สอง ยามค่ำ สาม สายฝน สี่ แผ่นดินของเรา ห้า อาทิตย์อับแสง ห หก สายลม เจ็ด แสงเทียน แปด สุขสัญลักษณ์ เก้า พระมหามงคล สิบ ค่ำแล้ว สิบเอ็ด คำหวาน สิบสอง ไร้เดือน สิบสาม ลมหนาว สิบสี่ ชะตาชีวิต สิบห้า เมื่อโสมส่อง สิบหก เตือนใจ สิบเจ็ด ยิ้มสู้ สิบแปด ความฝันอันสูงสุด สิบเก้า ยามเย็น ยี่สิบ แสงเดือน ยี่สิบเอ็ด เราสู้ ยี่สิบสอง ดวงใจกับความรัก ยี่สิบสาม ไกลกังวล ยี่สิบสี่ แก้วตาขวัญใจ ยี่สิบห้า ฝัน ยี่สิบหก ใกล้รุ่ง ยี่สิบเจ็ด ในดวงใจนิรันดร์ และ ยี่สิบแปด รัก ดิฉันชอบเพลงนี้เพราะว่ามีทั้งบรรยากาศแห่งความเศร้าโศก และการปลอบประโลมใจให้เข้มแข็ง เพื่อที่จะได้ประกอบกิจทำความดี ด้วยดวงใจด้วยความรัก ด้วยความจงรักภักดีต่อพระองค์ พระองค์จะได้พักด้วยความหมดกังวลไกลความกังวลอยู่บนฟ้านั้น อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เสียงนักร้องและเสียงดนตรีนั้นฟังดูสบายๆเย็นๆดีค่ะ
สุขสัญลักษณ์บังคมลาพระมหามงคล โอ้คำแล้วในกมลสิ้นคำหวาน คืนไร้เดือนลมหนาวนั้นยาวนาน กว่าจะผ่านห่วงเวลาชะตาชีวิต เมื่อสมส่องเตือนใจให้ยังอยู่ หากอาลัยยิ้มสู้ประกอบกิจ เพื่อความฝันอันสูงสุดจะอุทิศหวังตามรอยบาทบพิษด้วยใจภัก ดี ผ่านยามเย็นเห็นแสงเดือน ที่เคลื่อนคล้อย เราสู้คอย อดทนให้ชนประจักษ์ ทำความดีด้วยดวงใจ กับความรักเพื่อทรงพา ไกลกังวลที่บนฟ้า
ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวทัชชาปิยวัฒนเมธา
แววเสียงราดรำไห้ในยามค่ำสายฝนพรำแผ่นดินของเราพองเมื่ออาทิตย์อับแสงลาน้ำตานอง สายลมต้องแสงเทียนดับลับชั่วกาล สุขสัญลักษณ์บังคมลาพระมหามงคล โอ้คำแล้วในกมลสิ้นคำหวาน คืนไร้เดือนลมหนาวนั้นยาวนาน กว่าจะผ่านห่วงเวลาชะตาชีวิต เมื่อสมส่อง เตือนใจให้ยังอยู่ หากอาลัยยิ้มสู้ประกอบกิจ เพื่อความฝันอันสูงสุดจะอุทิศ หวังตามรอยบาทบพิษด้วยใจภัก ดี ผ่านยามเย็นเห็นแสงเดือน ที่เคลื่อนคล้อย เราสู้คอย อดทน ให้ชนประจักษ์ ทำความดีด้วยดวงใจ กับความรักเพื่อทรงพา ไกลกังวลที่บนฟ้า เจ้าแก้วตา ขวัญใจอย่าให้ห่วง จงช่วยชวนกันฝันถึงวันหน้า ใกล้รุ่งแล้วประเทศไทยในน้ำตา พระราชา สถิตใน ดวงใจนิรันดร์ รักนี้จะอยู่ใน ดวงใจนิรันดร์
รายการดนตรีดีมีสไตล์ รายการสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงดี และดนตรีมีสไตล์
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง
ติดตามฟังได้ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป
ถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ทางที เอบี Radio
จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ช่วงร้องเพลงดีมีสไตล์
ครับคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมนรินทร์ ชัยกวิน กับช่วงเวลาของรายการดนตรีดี มีสไตล์ทาง ที เอ บี Radio นะครับ และเรา อยู่ในช่วงของร้องเพลงดี มีสไตล์ครับ และในช่วง ร้องเพลงดีมีสไตล์สัปดาห์นี้นะครับ ผมได้รับไฟล์เสียงจากน้องแป้งอุบลวรรณเปียแก้วนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์เสียง บทเพลง ที่ไพเราะมากๆนะครับ ซึ่งน้องแป้งอุบลวรรณเปียแก้วได้ cover บทเพลงนี้ไว้นะครับ บทเพลงในหลวงของแผ่นดินนะครับ และเมื่อผมเอ่ยชื่อของน้องแป้งอุบลวรรณเปียแก้วนะครับ เชื่อมั่นว่าคุณผู้ฟัง หลายๆท่านนะครับ น่าจะรู้จักผู้หญิงเก่งคนนี้ดีนะครับ เธอคือหนึ่งในผู้พิการด้านสายตานะครับ ที่ไม่ยอมแพ้ต่อความจำกัดที่มีนะครับ แต่ได้สร้างความสุขด้วยเสียงเพลง และก็เสียงดนตรี ให้กับ ตัวเองแล้วก็คนอื่นๆ ได้ยินได้ฟังนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เธอยังได้ ออกไปแสดงความสามารถ ในฐานะของผู้พิการด้านสายตาใน หลายๆสื่อซึ่งคุณผู้ฟังหลายๆท่านน่าจะได้เคยรับชมรับฟังนะครับ แล้วเราก็จะมาฟัง บทเพลงเพลงนี้ของเธอกันนะครับ ในหลวงของแผ่นดินครับ
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วหน้าไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ อยากขอฝากกายและใจไม่จากไปไหน รู้แล้วว่าใครทำให้ทุกคนอยู่ร่มเย็นเช่นนี้ ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี ระลึกด้วยความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี ระลึกด้วยความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอ อย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม ในหลวงของแผ่นดิน บันดาลให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสรานได้ความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ ลืม
ติดตามฟังรายการดนตรีดีมีสไตล์ ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ทาง ที เอ บี Radio
แล้วช่วงเวลาของ ดนตรีดีมีสไตล์ในสัปดาห์นี้นะครับก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของ รายการแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับ ผมนรินทร์ ชัยกวินจะกลับมาพบกับคุณผู้ฟัง ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ทาง ที เอ บี Radio แห่งนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ และคุณผู้ฟังสามารถที่จะติดต่อกับ รายการได้นะครับโดยแวะเข้าไปเยี่ยมเยียนเพจของ ดนตรีดีมีสไตล์ได้นะครับ และคุณผู้ฟังสามารถที่จะฝากข้อความไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นการให้คำแนะนำ การให้คำติชมกับรายการ หรือคุณผู้ฟังที่ อยากจะเข้ามา บอกเล่าเรื่องราวความประทับใจในบทเพลง หรืออยากจะ ร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรี ในช่วงของร้องเพลงดีมีสไตล์ ก็เข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็ ฝากข้อความถึงกันได้นะครับที่เพจของ ดนตรีดีมีสไตล์นะครับหรือจะ พูดคุยกันทางโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะครับ โดยโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า สี่ หก ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า สี่ หก นะครับ ในสัปดาห์นี้ผมนรินทร์ ชัยกวินต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะครับ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นึกกลัวว่าเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู่หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู่ หมู่มวลเพศภัย ใฝ่เพื่อทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน